กราบนมัสการหลวงคุณครับ ครับและต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานกลางและผู้เป็นกุศลฌาปนกิจศพคุณแม่บุญนาค
กลับดิ ไปดิ อ้วนใหญ่เว้ยนี่เว้ย กลับเลย ใจกับใจ กลับเลยนะ มาไง แท็กซี่ เดินกลับพอไปดิ นั่งรอก่อนไป ขอบใจขอบใจ สวัสดีสวัสดี สวัสดี ไม่รู้ว่ามาไปยันหน้าบ้านแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นึกไม่รู้ว่ามากันหรือยังก็ไม่รู้ ใจขอบใจ มาไงวะ สวัสดี โน่นโน่นทางหน้าโน่น เออวันนี้ มาแม่มาเหรอ มา ขอบใจขอบใจ สวัสดี แข็งแรงแข็งแรง อ่าแล้วทำไมไม่บอก เออ แต่ก็อยู่นี่ทั้งวัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี ตากล้องอาชีพไม่มา
เออที่ที่ไปมาใช้กล้องเล็กถ่ายให้มันเนี่ยมันไม่มีกล้อง
เหรอ งานอย่างนี้มันควรจะหาหลายๆกล้อง
เออ
เก็บให้หลายๆมุม
กูกูก็ช่วยมันทุกงาน
อ่าตามสบาย
สบายสบาย เฮ้ยวางเด็กวิ่งชนตายเอก สวัสดี มาไงอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศล ฌาปนกิจศพ แล้วก็ เหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะครับ ที่จะ นะครับ ที่ยังขาด บกพร่อง
มา
ครับก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
โอ้เป็นหาดเลยอ่ะเป็นถาดอ่ะโอ้ย
ความไม่สะดวก
เป็นพันเลยอ่ะโอ้ยอ่ะ
สถานที่จอดรถ
โอ้ยเป็นพัน
นะครับอาจจะ ไม่
ไม่แย่แล้ว
ไม่สะดวก
เด็ก
บ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่า มันก็เยอะด้วยกัน ก็กำลังที่จะปรับปรุงนะ
โปรยทานเป็นพันเลยครับ
ให้ดีขึ้นนะแล้วก็คิดว่าในอนาคตที่ กลับมาแล้วไปว่า
ไปครับเลย
เป็นวัดพัฒนา
เปียก
ในลำดับต่อไป เพราะว่าเราก็พัฒนาอยู่หลายหลาย ประมาณสองทุ่ม
เราตั้ง
นะครับในเวลาสองทุ่ม เพราะว่า จริงๆก็อยากจะให้
ช่วยยกช่วยยกลูกๆแล้ว เราอะช่วยกัน
ยกโต๊ะดึงโต๊ะอย่างนี้นะครับแบ่งสองคนดึงโต๊ะคนละตัวนะ หนึ่งสองสามดึงไปครับดึงไปเลยโต๊ะดึงไปเลย
ลูกหลานญาติพี่น้องท่านใดนะคะ ท่านที่เอาสตังค์ใส่นะคะนั่งลงเอามือกดสตังค์ไว้นะคะเอาสตังค์ใส่นะคะ มีบ้าง เดี๋ยวตั้งใจว่าจะ จับต่อๆกันได้ค่ะจับไม่ถึงนะคะ
จับ
พร้อมไหมคะ
จับก่อนจับก่อน
นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สัมพุทธัสสะ แม่พระธรณีเจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่สังขาตัง โลกังกวิทู ภูมิเจ้าที่เจ้าเอ๋ย อยู่แล้วหรือยัง อยู่สังขาตัง โลกังกวิทู ยายกะลา ตากะลี เจ้าของที่เจ้าของทาง ข้าพเจ้า ขอซื้อที่ซื้อทาง ให้แก่ คุณแม่บุญนาค มากชลบท หากแม้เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ท่าน ได้มีที่มีทางอยู่ อย่างมีความสุขความเจริญ ด้วยเถิด กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอโปรดจงอโหสิกรรม อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา ขะมา
ดีๆเลย อย่างอยู่ดีๆเลย
พาไปก่อนนี่พาไปก่อนนี่
พาพาเนนเนนกับพาไปจุดก่อน
พาที่ไหนฮะไม่ได้แนน
อยู่
อ๋อ
ลูกไงสองคนไง
ไม่เห็นหรอก
พระวางดอกไม้ก่อน
เลยไม่ไปเลยจะมืดนู่นจุดแล้ว
เอาน้ำ
โอ้ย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  เอาไว้ใจพระจุดเอา ยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้
กี้ กี้ ยังไม่ได้ถ่ายดูเลยเขาเข้าไปแล้ว
เรื่องไหนมึงนุ้ย ไม่ต้องเก็บมาไม่ต้องเก็บเก็บให้เก็บไปเลย ได้ซักไปในตัวด้วย เพราะว่าเดี๋ยวใช้นั่นแหละใช้จน
วางในโรงก็ได้ดอกไม้ใส่ในโรงเลย
เอ้ยไอ้หนูเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ เก็บตังค์ไว้
เอาเข้าไปเลยสายเข้าไปเลย